หลวงพ่อท่านเคยสอนเสมอไม่ให้เพ่งโทษผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การประทุษร้ายผู้บริสุทธิ์ย่อมได้รับความวิบัติ10ประการ อาจจะอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างพร้อมกันได้แก่ 1. เวทนัง พลุสัง ได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัส 2. ชานัง ได้รับความเสื่อม 3. สรีรัสสะเพทนัง มีสังขารร่างกายพิกลพิการทุพพลภาพ หรืออาจถึงแก่ชีวิต 4. คลุกัง อาพาทัง มีโรคพยาธิเบียดเบียนหนัก 5. จิตตเขปัง มีจิตใจฟุ้งซ่าน 6. ราชโต อุปสักคัง ต้องราชอาญา 7. อัปภขานัง ทารุณัง ต้องถูกใส่ร้ายด้วยเรื่องร้ายแรง 8. ปริคยัง ยาตีนะ ญาติสนิทมิตรสหายต้องพลอยได้รับเคราะห์หรือตีจาก 9. โภคานัง ปพังคุนัง ทรัพย์สมบัติต้องวิบัติ หรืออัฏฐวาสะ อัครานิ อัคคิ ทหติปาวโก บ้านเรือนพินาศเพราะอัคคีภัยเผาผลาญ 10. กายสะเพทา ทุปปัญโย นิรยังโส อุปัชติ เมื่อสิ้นชีพตักสาย เกิดแน่ไซในนรก เป็นยอดแห่งธรรมวาที ปกติแล้วพระสงฆ์ฝ่ายวิปัสสนาจะไม่ใคร่มีชื่อเสียงเด่นด้านแสดงพระธรรมเทศนา หรือบรรยายธรรมท่านมักจะไม่ใคร่พูดแต่หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านมีความสามารถหลายด้าน ท่านเผยแผ่วิชาธรรมกายโดยทางพระธรรมเทศนาทุกครั้ง แสดงให้เห็นว่าท่านไม่ได้เป็นเพียงแต่นักปฏิบัติเท่านั้น ท่านยังสอนธรรมแสดงธรรมได้อย่างถูกต้อง สอนไปตามความจริงไม่ผิดเพี้ยน ไม่ตีความ หรือสอนออกนอกลู่นอกทาง กล่าวคือ ไม่แสดงธรรมว่าเป็นอธรรม ไม่แสดงอธรรมว่าเป็นธรรม ท่านยังใช้ทั้งสมณโวหาร และภาษาชาวบ้านธรรมดา เพื่อให้เข้าใจง่าย ทั้งยังมีตัวอย่างเปรียบเทียบ อุปมาอุปไมยใครๆฟังแล้วก็เข้าใจ จำก็ง่าย มีอรรถรสแต่อุดมไปด้วยธรรมะ ทั้งปริยัติและปฏิบัติ เป็นเช่นนี้ผู้ที่ตั้งใจฟัง ครั้งแรกอาจจะยังไม่เข้าใจ คิดตามไม่ทันแต่เมื่อฟังบ่อยๆฟังสม่ำเสมอ จะเข้าใจแจ่มแจ้ง หายเคลือบแคลงสงสัย เหมือนหงายของที่คว่ำ เหมือนจุดไฟในที่มืด ทำให้มองเห็นภาพชัดเจน เหมือนบอกทางแก่พลที่หลงทาง ผู้อ่านที่ไม่เคยฟังเทศหลวงพ่อ หาอ่านได้ในหนังสือพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อวัดปากน้ำ เป็นที่น่าเสียดายที่ยุคนั้น เทคโนโลยียังไม่เจริญ และมีราคาสูงมากไม่มีผู้รับผิดชอบเก็บรักษาเป็นเรื่องเป็นราว จึงไม่มีเสียงพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อไว้ได้อย่างครบครัน สุดแล้วแต่ใครจะนำเครื่องอัดเสียงไปอัดเวลาที่หลวงพ่อแสดงธรรมเทศนา หลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำอยู่ถึง40 ปี เทศเดือนละ10 ครั้ง ปีละกว่า100 ครั้งโดยเฉลี่ยพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อเวลานี้มีเพียง63 กัน เสียดายความเหน็ดเหนื่อยของท่าน และชนรุ่นหลัง ไม่มีโอกาสได้ศึกษา หลวงพ่อแสดงพระธรรมเทศนาทุกวันอาทิตย์และ วันพระในพระอุโบสถเป็นประจำมิได้ขาด นอกจากบางครั้งอยากฝึกพระรูปอื่นๆให้มีความสามารถ ในการแสดงพระธรรมเทศนาบ้าง ท่านก็จะนิมนต์พระรูปอื่นๆแสดงธรรม และท่านก็จะนั่งฟังอยู่ด้วยไม่เคยขาดเช่นกัน และยังมีวันอื่นๆที่เจ้าภาพถวายภัตตาหาร หรือเจ้าภาพงานศพอาราธนาท่านแสดงธรรม ท่านก็ไม่เคยปฏิเสธ ท่านมีหลักการของผู้นำ สมภารต้องแสดงพระธรรมเทศนาได้ สั่งสอนเผยแผ่หลักธรรม และการปฏิบัติวิปัสสนา ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้สั่งสอนเอาไว้อย่างดี จะบอกว่าเทศไม่เป็นสอนไม่เป็นไม่ได้ หลวงพ่อวัดปากน้ำเป็นธรรมวาทีที่ล้ำเลิศ ท่านจะสั่งสอนหรือแสดงธรรมให้ผู้ใดฟัง ท่านจะต้องยึดพระธรรมเป็นหลัก ซื่อตรงต่อหลักธรรม ยกย่องสรรเสริญพระธรรม ใช้พระธรรมเป็นแนวทางดำเนินชีวิตพระธรรมเทศนาของท่านทุกเรื่อง ไม่ใช่นึกจะพูดเรื่องอะไรก็พูดตามใจชอบท่านจะต้องค้นคว้าจากพระไตรปิฎก มีบาลีประกอบอย่างถูกต้อง แสดงหลักฐานที่มาอย่างชัดเจน แปลเป็นข้อๆแม้ผู้ไม่รู้ภาษาบาลีก็จะเข้าใจฟังแล้วไม่เบื่อ ท่านจะแสดงเรื่องการสร้างบุญกิริยาโดยเฉพาะเรื่องการให้ทาน การรักษาศีลการเจริญภาวนาเป็นหลัก โดยยกชาดกและเรื่องจากธรรมบทมาเป็นอุทาหรณ์สอนใจ มีทั้งธรรมาธิฐาน และบุคลาธิฐาน ผู้สดับพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อแล้วจะได้รับทั้งความรู้ ความเข้าใจเรื่องราวต่างๆในพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เสมอ ใครอยากจะรู้เรื่องหัวข้อธรรมต่างๆ ก็ได้รู้ ใครชอบฟังเรื่องชาดกก็ได้ฟัง ใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่องพระอภิธรรม ก็ได้เข้าใจ และยังได้ปฏิบัติด้วย และท่านก็ยังสอดแทรกสอนเรื่องทางโลกด้วย เพราะท่านมีประสบการณ์ด้านการทำธุรกิจการค้ามาก่อนบวช ถ้าตั้งใจฟัง แม้แต่ตั้งใจอ่านแล้วจะเพิ่มพูนปัญญา ได้ประโยชน์แก่ตัวเองทันที เป้าหมายในการสอนของหลวงพ่อมี3ระดับได้แก่ 1. ระดับปัจเจกบุคคล 2. ระดับครอบครัว 3. ระดับสังคม ขอยกตัวอย่างเรื่องวิธีดูคนที่หลวงพ่อสอนไว้ในการแสดงพระธรรมเทศนา กันที่ 45 ดังนี้ มนุษย์ที่เข้ามาอยู่ด้วย มนุษย์พาล มนุษย์ขโมยก็รู้ มนุษย์คนซื่อก็รู้ ดูตานั่นแหละรู้ ตามันบอก ใจมันซื่อ มันก็บอกว่ามันซื่อ คดมันก็บอกว่ามันคด ดูเถอะ ตามันนั่นแหละ ไอ้ซื่อ มันมองลูกตามันตรงกัน มันไม่หลบหลีกกันหรอก มันไม่หลบตากัน ไอ้นั่นซื่อละ ซื่อตรงๆ ซื่อๆ ถ้าตามันคอยหลบอยู่แล้วก็ไม่ได้ ไอ้นี่ตอแหลปะหลับปะเหลือกอยู่แล้ว ไม่ได้การละ ตามันไม่ตรงกับเรา ไอ้ชนิดนี้ถ้าเหลี่ยมโกงมี ตาก็ไม่ตรงกันเสียแล้ว ชนิดนั้นต้องออกห่างนะ ถ้าตามองไม่ตรงกันแล้วก็ ออกห่างทีเดียว ถ้าจะอยู่ใกล้กันแล้ว ตาต้องตรงกัน ถ้าตาประหลับประเหลือก มัวซ่อนตาอยู่ไม่ได้ล่ะ เพลียงพล้ำมันขโมยป่นปี้นะ นั่นควรระวัง เรื่องการจับจ่ายใช้สอย ประเภทซื้อไม่หยุดกินไม่ยั้ง พลั้งเผลอเลอละโมบโลภมากเสียเกินได้ ใช้เกินมี หลวงพ่อก็ให้ระวัง ไม่รู้จักบริโภคในโภชนาหารนะ คือไม่รู้จักประมาณในการใช้สอย หาเงินได้เท่าไรก็ใช้ไม่พอ หาเงินได้เท่าไรก็หมด ใช้ไม่รู้จักประมาณ บริโภคไม่รู้จักประมาณ ไม่รู้จักประมาณต้องกู้หนี้ยืมสินเข้าบริโภคใช้สอยไป นี่เพราะไม่รู้จักประมาณในการใช้สอย ในการบริโภค นี่ก็ร้ายกาจนัก หรือบริโภคเข้าไปแล้วไฟธาตุย่อยอาหารไม่สำเร็จ เกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้น ถึงแก่เป็นอันตรายแก่ชีวิตทีเดียว นี่ ต้องคอยระแวดระวังโภชนาหารต้องระวังมากทีเดียว ถ้าระวังไม่มากก็ให้โทษแก่ตัวเองไม่ใช่น้อย คนที่ยังไม่รวยแล้วอยากรวยเร็วๆอย่างสุจริตต้องอ่านตรงนี้ หาเงินได้ก็ต้องรู้จักใช้เงินให้เป็น จะได้เป็นนายของเงิน ถ้าใช้เงินไม่เป็นก็ต้องเป็นทาสของเงิน ไม่ใช่นายของเงิน ใครอยากพ้นจากความยากจนต้องอ่านให้เข้าใจ แล้วจำให้แม่นรีบนำไปปฏิบัติตาม หรือจำไว้สอนลูกสอนหลานยิ่งดีใหญ่ เยาวชนสมัยนี้ยังหาเงินเองไม่ได้ จะได้รู้จักประหยัดมัธยัสถ์ไม่ฟุ้งเฟ้อไปตามกระแสสังคม ไม่เป็นหนี้เป็นสิน หลวงพ่อแนะนำเมนูอาหารที่กินแล้วรวย คือการต้มยำน้ำหาเงินได้ใช้เงินให้เป็น หาเงินได้ใช้เงินไม่เป็นมันก็เป็นบ่าวเป็นทาสจนตาย ร้องไห้กันเมื่อแก่ละ หาเงินหาทองไม่ได้เรี่ยวแรงก็ท้อถอยลงไป ร้องไห้กันละ เพราะเหตุอะไรเล่า หาเงินได้ใช้เงินไม่เป็นละสิแก ถ้าหาเงินได้ใช้เงินเป็นละก็ มันก็ ไม่เป็นบ่าวเป็นทาสเงินละสิ มันก็เป็นเจ้าเป็นนายเงินละสิ เป็นเจ้าเป็นนายเงินนั้นเป็นอย่างไร เราหาเงินมาได้ตั้งแต่หนุ่มๆสาวๆ หาเงินได้มากเท่าไหร่ กระเม็ดกระแหม่ทีเดียว กินต้มยำครั้นจะเอาเนื้อมาต้มยำก็เปลืองเงินเปลืองทองไม่เอา ทนเอาก่อน หนุ่มๆสาวๆพอทนได้ หาเงินได้ใช้เงินเก็บรวบรวมไว้กินต้มยำน้ำ อยากกินต้มยำก็ปรุงเครื่องต้มยำมันเข้า ตักน้ำใสๆมาดีๆตั้งให้มันเดือดเข้า พอเดือดก็เทเครื่องต้มยำโครมลงไปในน้ำนั้น แล้วก็คนเสียให้ทั่ว แล้วก็เอาขึ้นมาเค็มเปรี้ยวก็ช่างมันเถอะ ต้มยำน้ำแหละเอามาราดข้าว ช้อนตักซดเชียวเปิบข้าวเข้าท้องได้ ช่างหัวมันเถอะไม่เป็นไร นี่เขาเรียกว่าต้มยำน้ำ นี่เขามีกันแล้วนะโน่นแน่ เขาชื่อนายเล็กอยู่บ้านไผ่ มันบอกให้ฟังอย่างนี้แหละ ผู้เทศก็ได้ยินแต่เขาเล่าให้ฟัง เขาเป็นพ่อค้า ผู้เทศก็เป็นพ่อค้าเหมือนกัน ไปคุยกันขึ้นเขาก็บอกว่าเขากินต้มยำน้ำ ทำไงเล่าต้มยำน้ำเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้แหละ เขากินอย่างนั้นแหละ เขาบอกว่าเราจะไปกินเนื้อไม่ได้ เดี๋ยวเงินทองหมดไปแล้วจะตั้งตัวไม่ได้ เงินทองหาได้เฟื้องหนึ่งสลึงหนึ่ง ซื้อเป็ดซื้อไก่เชียว มันจะเป็นทาสเขาจนตายแน่ หาเงินมาเท่าไรเท่าไรใช้หมดไม่ให้เงินไปหาเงินละอย่างนี้หาเงินได้ใช้เงินไม่เป็น แก่เฒ่าชราลงไปก็ทำงานหยุดไม่ได้ หยุดข้าวสารไม่มีกรอกหม้อเพราะใช้เงินตายใช้เงินไม่เป็น ดวงศีล พระพิมลธรรมช้อยฐานทัตโต เคยมีหนังสือมาอาราธนาหลวงพ่อขอให้ไปแสดงธรรมเป็นพิเศษที่พระอุโบสถ วัดมหาธาตุเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมพุทธศักราช 2490 ท่านขอให้หลวงพ่อแสดงเรื่องกรรมฐาน เพราะสนใจและสนับสนุนการสอนปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อมาก วันนั้นมีพระสงฆ์สามเณรมาฟังกันหนาแน่นจนอาสนะไม่พอนั่ง ต้องลงมานั่งที่พื้นพระอุโบสถ และก็ยังมีอุบาสกอุบาสิกาอีกมากมาย การแสดงพระธรรมเทศนาครั้งนี้ ท่านเจ้าคุณพระพิมลธรรม เป็นประธาน หลวงพ่อท่านได้ยกพระบาลี ในพระสูตรว่าด้วยเรื่องศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะเป็นหลัก แล้วอธิบายว่า ศีลเป็นกรรมฐานอันหนึ่ง ซึ่งจัดไว้ในข้อที่24ของกรรมฐาน40กรรมฐานแปลว่าที่ตั้งมั่นของการกระทำ สมาธิก็เป็นกรรมฐานอันหนึ่งซึ่งจัดไว้ในกรรมฐาน40ศีลอยู่ที่ไหนสมาธิอยู่ที่นั่น ปัญญาอยู่ที่นั่น ปัญญาอยู่ที่ไหนวิมุตติอยู่ที่นั่น วิมุตติอยู่ที่ไหนวิมุตติญาณทัศนะอยู่ที่นั่น ศีลที่เป็นกรรมฐานนั้นเพราะเป็นที่ตั้งของการกระทำให้บริสุทธิ์กาย บริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจ บริสุทธิ์กายวาจาเป็นเจตนาศีล บริสุทธิ์ใจเป็นเจตสิกศีล บริสุทธิ์ไตรทวาร เป็นแต่อาการของศีลเท่านั้น ยังไม่เป็นที่ตั้งของสมาธิได้ ที่จะเป็นที่ตั้งของสมาธิได้ ต้องเป็นศีลในกรรมฐาน คือศีลานุสติ ระลึกเนืองๆซึ่งศีลนี้เป็นที่ตั้งของสมาธิได้ ศีลัมปิสิกขติแปลว่าศึกษาศีลศีลังรักขติแปลว่ารักษาศีล ต้องศึกษาให้รู้จักศีล เพื่อจะได้รักษาให้บริสุทธิ์อยู่ เมื่อบริสุทธิ์แล้วก็จะได้ระลึกถึงความบริสุทธิ์นั้นอยู่เนืองๆความบริสุทธิ์นั้นอยู่ตรงที่กำเนิดเดิมที่ศูนย์กลางกาย ตัดขาดแค่สะดือ มีที่ว่างเท่าเมล็ดโพเมล็ดไทร เหตุที่เป็นกำเนิดเดิมเพราะเมื่อแรกเกิดในครรภ์นั้นเป็นที่ตั้งที่จรดหรือที่หยุดของใจ ท่านบอกว่าเมื่อใจหยุดแล้วลมก็หยุด ใจหยุดเรียกว่าสันติ ลมหยุดเรียกว่าอานาปาสันติกับอานาปา เป็นธรรมอาศัยกัน ลมนั้นคือลมหายใจเข้าออก ซึ่งทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว แต่ใจอันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในตัวมนุษย์ ไม่มีสิ่งใดจะสำคัญเท่า ดังบาลีว่า มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเศรษฐา มโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจถึงก่อน มีใจเป็นหัวหน้า สำเร็จแล้วด้วยใจ คือถ้าใจชั่วการทำการพูดการคิดก็ชั่ว ถ้าใจดีการทำการพูดการคิดก็ดี ตามใจนั้น การทำใจให้หยุดเป็นของทำได้ยากที่ว่าหยุดนั้นคือหยุดอยู่ตรงที่กำเนิดเดิมนั่นเอง ใจกับกำเนิดเดิมต้องอย่าให้ละจากกันและกันได้ ใจกับกำเนิดเดิมถ้าประกอบกันถูกส่วนเข้าก็จะเกิดเป็นดวงศีลขึ้น เป็นดวงใสเท่าฟองไข่แดงของไก่ หรือเท่าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ ใสบริสุทธิ์สนิทเหมือนกระจกเงาส่องหน้า แล้วเอาใจหยุดที่กลางดวงของศีล ที่เห็นนั้น ให้ชำนาญทุกอิริยาบถ